ที่อยู่บริเวณข้างหน้าท่านนะครับท่านรีบมานะครับรีบมาแล้วก็เก็บไว้แล้วก็นั่งใน ความสงบนะครับ
มือซ้าย มีชีวิตอยู่ด้วยความสุขสำราญ เงินทองไหลมาเทมา มีความสุขกาย บารใส
สี
ทำจิต
เล นะโภคสัมปทา ปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยา
เจ้าพิธีที่เคารพทุกท่านครับ ขณะนี้ เคลื่อนกันมาเป็นเวลาช้านานนะครับขณะนี้ขบวนการต่างๆกำลังเข้าประจำที่นะครับ เพื่อที่จะได้ประกอบพิธี อันศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนะครับ จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ณรงค์จันเชื้อครับ
โต สัมมาสัมพุทธัสสะ อยู่ในช่อทกามาตะวันทาเม อยู่ในหัวมหรดกสิงห์เทจุเจ้าในวิมานมาตะมุเทียน เทพยาโลหังอายมทันตาธรรมะ เพลงเพลงขึ้นทันทีไปสาธุการก็ต้อนรับเทพยดา
ในการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำ จะมีการ
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ฟ้าฝนแห่งเมืองเพชรบูรณ์ ได้ตกต้องเกื้อกูลตามฤดูกาล เพื่อให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์แก่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเทอญ ให้เกิดผลความรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนา ชาวประชามีศรัทธาเลื่อมใส ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม จงบังเกิดมีแก่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเทอญ
ผลการเสี่ยงทายการอุ้มพระดำน้ำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่สาม ทิศเหนือ
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนชาวเพชรบูรณ์ทั่วหน้า ร่วมรักษาความสามัคคี มีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้และทันต่อเหตุการณ์อันเที่ยงตรง ดำรงอยู่ในความเสียสละและปฏิบัติตามกฎหมายแห่งบ้านเมือง นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเทอญ
ผลการเสี่ยงทาย การอุ้มพระดำน้ำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่สี่ ทิศเหนือ
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้เศรษฐกิจการค้าขายแล และการอุตสาหกรรม นำความร่ำรวยมั่งคั่งเพิ่มพูนมาสู่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเทอญ
ผลการเสี่ยงทาย การอุ้มพระดำน้ำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่ห้า ทิศใต้
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทั้งหลาย ปราศจากอันตรายและภัยธรรมชาติทั้งปวง ลุล่วงสู่ความสงบร่มเย็นเป็นทวีคูณแก่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเทอญ
โดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ขอกราบเรียนเชิญ ท่านเจ้าเมืองเพชรบูรณ์ อัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ส่งมอบให้กับเทวดาผู้ปกปักรักษาเพื่อประดิษฐานบนบุษบก และกราบเรียนเชิญ ท่านพ่อเมืองเพชรบูรณ์ ได้ขึ้นประจำเรือครับ
ฐานก่อน ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้ประสบแต่สิ่งดีๆประกอบกิจการใดสมมุ่งมา่ปรารถนา
ทุกท่าน ได้น้อมนำไปเป็นสิริมงคลนะครับ กับทุกท่านนะครับ
กรุณาได้แบ่งปันให้กับคนที่ไม่ได้
ครับ
คนที่อยู่ข้างบนลงมา ถ้าอยู่ข้างบนเขาคว้างไม่ถึง
เป็นสิริมงคลครับ
เพราะคนที่วาง เครื่องสังเวยปวงเทพเทวาทั้งหลาย ท่านใดได้รับประทานไป ขอให้ท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา มีความสุขกายมีความสุขใจ ใครได้ทานข้าวต้มมัด จะเป็นผู้มีความรักมีความโอบอ้อมอารี ใครได้ทานกล้วยไข่ จะได้ทำอะไรง่ายๆ